สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับช่องแม่คุกกี้ครับผม และคอนเทนต์ของเราในวันนี้นั้น จะไม่ได้พาทุกท่านไปพบกับการวิเคราะห์ข่าวหรือว่าเล่าข่าวเกี่ยวกับสงครามอะไร แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับหัวข้อ ทำไมคนล้านนาถึงได้ถูกยัดเยียดให้เป็นให้เป็นลาวอย่างจงใจนั่นเอง ที่พูดว่าอย่างจงใจนั้นก็เพราะว่า การที่บอกว่าคนล้านนานั้นเป็นลาวมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยสิบหรือยี่สิบปีที่ผ่านมาครับแต่ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดโดยจงใจหรือไม่จงใจก็ตามมาตลอดหลายร้อยปีนั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันครับผม ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ครับ คนเผ่าไทยได้อพยพลงมาจากทางจีนตอนใต้ วงเล็บ อันนี้เป็นหลักฐานเท่าที่จะสืบค้นได้ครับผม ได้มาตั้งมั่นอยู่ที่เชียงแสนครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน ซึ่งมีผู้ปกครองคือราชวงศ์ลาวจักรราชหรือราชวงศ์ลาวจกนั่นเอง ซึ่งในต่อมานั้นอีกราวๆ หกถึงเจ็ดร้อย ปีครับ พญามังรายซึ่งเป็นสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ลาวจกก็ได้ตั้งอาณาจักรล้านนาซึ่งประกอบไปด้วย พื้นที่ของเชียงราย เชียงแสน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยาครับผม แล้วก็ตลอดจนอาณาเขตบางส่วนของไทยใหญ่ พม่า เชียงตุง เชียงรุ้ง หรือนั่นเอง และในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นบรรดาเจ้าฟ้าหรือว่าผู้ปกครองบางส่วนก็ไปได้ไปตั้งอาณาจักรใหม่ครับ ที่อยู่ในอาณาเขตของประเทศลาวในปัจจุบันนั่นซึ่งนั่นก็คืออาณาจักรล้านช้างครับและได้เรียกตัวเองว่าลาวล้านช้าง ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นใหญ่เหนือคนอื่น ในผู้เป็นใหญ่เหนือเผ่าอื่นนั่นเองคำกล่าวที่ว่าแล้วลาวกับล้านนามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกัน จากความรู้อันน้อยนิดของผมและการไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ได้ข้อสรุปว่าอาณาจักรล้านนากับอาณาจักรล้านช้างที่ผู้คนในอาณาจักรล้านช้างเรียกตัวเองว่าลาวนั้น มีความใกล้ชิดในด้านวัฒนธรรมมากมายครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่นับรวมเรื่องภาษาแล้วก็ข้อจุกจิกอะไรอย่างอื่น ก็จะคล้ายๆกันราวๆ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในเรื่องของการกินอาหาร การอย่างเช่นการกินข้าวเหนียว การกินลาบ ประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็มีส่วนใกล้เคียงกัน แต่ทว่าจะต่างกันในเรื่องของการใช้ภาษาครับ คนล้านนามีประชากรไทยยวนครับเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มักจะพูดภาษาไทยยวน แล้วก็จะมีความแตกต่างกับภาษาที่ทางล้านช้างจะใช้อยู่พอสมควรครับผม จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว หรือแตกต่างกันมากมายเกินไปนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะไรคือที่มาของคำว่าล้านนาเท่ากับลาว ในยุคสมัยโบราณนั้น ชาวสยามมักจะเรียกคนที่พูดภาษาตระกูลไทยครับผม กินข้าวเจ้าและอาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบต่ำในที่ราบลุ่มตอนใต้ตั้งแต่สุโขทัยลงมาด้วยคำว่าไทยหรือว่าไทย ซึ่งหมายถึงแปลว่าเสรีชนพลเมืองหรือคำว่าไพร่ครับผม ในความหมายที่ดีกว่าทาสครับผม ซึ่งไพร่กับทาสนี่มีความหมายคนละแบบ ในขณะที่เรียกอีกคนเรียกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พูดภาษาไทยกินข้าวเหนียวแล้วก็อาศัยอยู่ในที่ราบสูงหรือหุบเขาพื้นที่ตรงส่วนนี้น่าจะอยู่ทางตอนเหนือก็เรียกว่าลาวซึ่งแต่เดิมนั้นหมายความว่าผู้เป็นใหญ่ครับผม แต่ในต่อมานั้นแฝงความหมายด้วยความหมายเชิงลบว่าล้าหลังหรือไม่เจริญ โดยลาวในที่นี้นั้นไม่ได้หมายถึงเพียงชาวลาวที่อยู่ในล้านช้างหรือว่าในประเทศลาวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่มีคุณสมบัติที่กล่าวมาข้างต้นครับก็คือ อยู่บนที่ราบ ที่บนเขากินข้าวเหนียวอย่างเช่นพวกไทยใหญ่ไทยลื้อไทยดำไทยพวนถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าลาวก็ตามซึ่งแน่นอนว่าไทยยวนก็หนีไม่พ้นอันเหล่านี้ครับผม แต่ว่าในกรณีของชาวล้านนานั้นที่ถูกเรียกว่าลาว โดยคนสยามนั้นจะเรียกคนล้านนาว่าลาวมายาวนานมากๆแล้วครับยาวนานแค่ไหนก็ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเลยทีเดียว ที่ปรากฏในจารึกของศิลาจารึกของสุโขทัยหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุมว่า ดินแดนของแคว้นสุโขทัยนั้นในยุคของพ่อขุนศรีนาวนำถม มีอาณาเขตทางตะวันตกเฉียงเหนือติดต่อกับเชียงแสนพะเยาซึ่งเป็นดินแดนของชาวลาว ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ปรากฏใช้คำว่าลาวในถึงเมื่อกล่าวถึงล้านนาหลายแห่งครับเช่นยวนพลายโคงดั้น เรียกกษัตริย์และก็อาณาจักรของล้านนาว่าปิ่นลาวหรือว่ากรุงลาวนั่นเอง เรียกโครงนิราศหริภุญชัยซึ่งถูกแปลมาจากฉบับภาษาล้านนาเรียกว่าโครงลาว และนั่นยังไม่พอครับธรรมเนียมการเรียกล้านนาว่าลาวนั้นยังสืบทอดมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ครับผม พระสังฆราชปาเลอกัวซึ่งเป็นประธานุกรมฉบับฉบับแรกของสยามยังให้ความหมายของคำว่าลาวหมายถึงประเทศทางเหนือของทางสยาม รวมถึงอักขราพิธานศัพท์ของหมอบัตเล่ก็ได้ก็ให้ความหมายคำกล่าวไว้แบบเดียวกันว่า คนล้านนาก็คือลาวนั่นเอง นอกจากนี้นั้นแล้วชาวสยามนั้นยังสร้างคำต่างๆใช้เรียกชาวล้านนาโดยเฉพาะแยกออกมาจากลาวกลุ่มอื่นๆครับเช่นคำว่าลาวยวน ซึ่งผสมตามชื่อเรียกของชาวล้านนาในภาษาดีว่ายวนหรือว่าโยนกซึ่งแปลว่าลาวเฉียงซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าลาวเชียงซึ่งหมายถึงเมืองเชียงใหม่เชียงรายเชียงแสนและใช้เป็นชื่อหัวเมืองหรือมณฑลเทศาภิบาลในช่วงที่ล้านนาผนวกเข้ากับสมัยรัชกาลที่สี่อยู่ระยะหนึ่งครับผม หรือว่าลาวพุงดำอันเนื่องมาจากการสักลายที่ขา ในวงเล็บในสมัยก่อน ชาวผู้ชายชาวล้านนามักจะนิยมสักขาลายครับผมเพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่งแล้วก็บางทีก็เป็น ความเชื่อทางด้านเวทมนต์คาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันอะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือที่มาของคำว่า คนสยามหรือว่าคนที่คนล้านนาเรียกว่าคนทางใต้ครับ เรียกคนสยามหรือว่าคนใต้เรียกคนล้านนาว่าคนลาวนี่เป็นที่มาที่ไปโดยคร่าวๆครับผมแต่ถ้าทุกท่านสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาได้หรือว่าถ้าทุกท่านมีข้อมูลอะไรอย่างอื่นก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ครับผม แต่ว่าอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในฝ่ายล้านนาล่ะที่เป็นฝ่ายโดนเรียกว่าลาวนั้นจะเป็นอย่างไรในเอกสารของฝ่ายล้านนานั้นครับนักวิชาการหลายๆท่านตลอดจนอาจารย์หรือว่าผู้รู้ที่ผมเคยคุยด้วยที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญตลอดจนผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับทางล้านนามาเป็นอย่างดีก็ไม่พบว่าล้านนานั้นเรียกตัวเองว่าลาวแต่เพียงอย่างใด ข้อสรุปที่ได้ก็คือ เอ่อคนล้านนานั้นไม่เคยเรียกตัวเองว่าลาวเหมือนอย่างที่ชาวสยามหรือว่าชาวใต้เรียกเลยครับแต่กลับกันนั้นเรียกตัวเองว่าคำว่าไทยหรือว่าไต้มาโดยตลอด อย่างที่พบในจารึกล้านนาหลักต่างๆอย่างเช่นจารึกวัดพระยืนจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นจารึกภาษาล้านนาเก่าแก่ที่สุดครับตามการนับวันแบบล้านนา ว่าวันไทยตรงกันข้ามกับการนับวันแบบมอญ ซึ่งวันนับวันแบบล้านนานั้นหนึ่งรอบจะมีหกสิบวันครับแต่การนับวันแบบมอญนั้นหนึ่งรอบจะมีเจ็ดวัน ซึ่งเรียกวันว่าวันเมงเมงก็คือมอญในโครงนิราศหริภุญชัยนั้นก็มีการนับปีแบบไทยครับผมซึ่งหนึ่งรอบมีหกสิบปีว่าเป็นปีแบบไทยและเรียกการนับนักปีนักกษัตริย์ว่าเป็นปีแบบขอมครับผม เอกสารที่แสดงความเป็นไทยหรือว่าเป็นไตของล้านนาได้อย่างชัดเจนที่สุดได้แก่จามเทวีวงศ์ครับซึ่งรจนาซึ่งเป็นภาษาบาลีโดยพระโพธิรังสีพระภิกษุชาวล้านนาที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยราชวงศ์มังราย เรียกภาษาล้านนาว่าไทยภาษาซึ่งแปลได้ตรงตัวเลยว่าภาษาไทยครับผม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคนล้านนาในยุคของพระโพธิรังสีหรือว่าในยุคของพญามังรายที่หลายๆคนชอบอ้างว่าพญามังรายที่สืบเชื้อสายมาจาก ราชวงศ์ลาวจักรราชหรือราชวงศ์ลาวจกที่ชอบอ้างว่าเป็นราชวงศ์ของลาวนั่นแหละครับผม ซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าภาษาไทยไม่ใช่ภาษาลาวครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นแสดงให้เห็นว่าคนล้านนาในยุคของพระโพธิรังสีหรือว่าหรือว่าในยุคของพญามังรายที่เป็นยุคต้น ของของของล้านนานั้น เรียกตัวเองแล้วก็มองตัวเองว่าเป็นคนไทยและเอกสารล้านนาฉบับอื่นๆก็ใช้คำว่าไทยเรียกคนภาษาและบ้านเมืองล้านนาว่าเช่นคนไทยคำไทยเมืองไทยควบคู่ไปกับคำว่ายวนหรือโยนซึ่งเป็นภาษาบาลีดังที่กล่าวมานั่นแหละครับ ไม่มีคำว่าลาวปะปนแม้แต่คำเดียว วงเล็บเมื่อพูดถึงตัวเองหรือว่าพูดถึงในบริบทของล้านนานั่นเองครับผม นอกจากนี้นั้นในหลักฐานของล้านนาที่เขียนขึ้นระหว่างที่ตกเป็นประเทศสลาดทั้งของพม่าและสยามหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าล้านนาเคยเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่ราวๆร้อยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบปีครับผม จึงปรากฏว่ามีการผูกคำว่าล้านนาเข้ากับคำว่าไทยครับกลายเป็นไทยล้านนาหรือว่าไทยหรือว่าล้านนาไทยครับผมโดยทั้งคำทั้งหมดนี้สลับกับคำว่าล้านนา ใช้เรียกทั้งคนภาษาและบ้านเมือง ส่วนการผสมคำทำนองนี้น่าจะเป็นการเน้นย้ำในยุคที่ผู้ปกครองเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองว่าประชากรส่วนมากของคนล้านนานั้นเป็นคนไทย หรือว่าเป็นคนล้านนานั่นเองวงเล็บไม่ใช่คนลาวนั่นเองครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่าสนใจว่าไม่เพียงแต่ชาวล้านนาจะเรียกตนเองว่าไทยหรือว่าไตเท่านั้น ชาวล้านนานั้นยังเรียกชาวสยามด้วยคำเดียวกันครับผมเพียงแต่เติมคำว่าใต้ให้กลายเป็นใต้ไทยหนใต้หรือว่าไทยเทศใต้หรือเรียกสั้นๆว่าชาวใต้นั่น ซึ่งในที่นี้นั้นถือว่าเป็นมุมมองที่ว่าชาวล้านนานั้นมองชาวสยามเป็นคนไทยคนไตด้วยกันครับต่างกันเป็นเพียงคนไทยเหนือและไทยใต้เท่านั้นในขณะที่ชาติพันธุ์อื่นๆที่มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสังคมชาวล้านนาอย่างเช่นไทยใหญ่ไทยเขินไทยลื้อสารพัดไทยนั้นชาวล้านนากลับไม่เรียกด้วยคำว่าไทยด้วยกันเลย นั่นหมายความว่า คนล้านนานั้นมองคนชาติพันธุ์เหล่านี้นั้นเป็นคนละพวกคนละกลุ่มกันครับไม่เหมือนกับคนที่อยู่ทางใต้นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นก็คือผมจะเน้นย้ำว่า ชาวล้านนานั้น ไม่เคยเรียกตัวเองว่าลาวครับผมจะมีเพียงแต่ชาวสยามหรือว่าชาวใต้เท่านั้นที่ใช้เรียกคนคำว่าลาวกับคนล้านนาเท่านั้นรวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวของผมตลอดจนคนที่ผมไปสอบถาม วงเล็บว่าเป็นผู้ที่ ศึกษาวัฒนธรรมล้านนามาเป็นอย่างดีเขาก็ไม่เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอ เอกสารหรือหลักฐานใดๆที่เรียกว่าที่คนล้านนาเรียกตัวเองว่าลาวครับผม มีแต่เพียงมีแต่เพียงคนภายนอกอาณาจักรหรือว่าคนกลุ่มอื่นเท่านั้นครับที่เหมารวมหรือว่า อาจจะเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะมองว่าคนล้านนานั้นเป็นคนลาวหรือว่าเรียกว่าลาวนั่นเอง โดยคำว่าลาวนั้นจะถูกใช้เมื่อกล่าวถึงลาวล้านช้างเท่านั้นครับ โดยอันที่จริงนั้น จากข้อคิดเห็นของนักประวัติศาสตร์หลายท่านกล่าวไว้ว่าคนล้านนาน่าจะไม่พอใจที่จะถูกเรียกว่าลาวสักเท่าไหร่ครับผมจากข้อคิดเห็นของ จิตรภูมิศักดิ์ครับนักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาด้านล้านนามาเป็นอย่างดีได้ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ชาวไทยล้านนานั้นได้ถือว่าตัวเองเป็นไตหรือว่าไทยไม่ได้เรียกตนเองว่าลาวเลย ซึ่งเขาเรียกว่าตัวเองว่าคนเมืองวงเล็บ คำว่าคนเมืองนั้นเกิดขึ้นมาหลังช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในทีหลัง ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าลาวและถือว่าเป็นการดูถูกเหยียบย่ำเหยียบย่ำทางเชื้อชาติแต่คนไทยภาคกลางสมัยโบราณเหมาเอาชาวล้านนาเป็นไปตามชาวล้านช้างไปซะหมดในช่วงที่สมัยสยามขึ้นมาปกครองล้านนาตั้งแต่ในสมัยรัตนโกสินทร์นั้นเกิดความไม่พอใจต่อการถูกเรียกว่าลาวมีเหตุว่าชนชั้นนำของชาวสยามมักมองชาวล้านนาซึ่งถือว่าเป็นลาวด้วยสายตาดูหมิ่นดูแคลนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนนางข้าราชการที่รัฐบาลสยามส่งขึ้นมาปกครองรัฐต่างๆในล้านนา โดยเฉพาะทางเมืองเชียงใหม่มักมองลาวเหล่านี้เป็นพวกป่าเถื่อน ด้อยความสามารถ ดังทัศนคติที่มีตัวอย่างอย่างเช่นในรายงานของพระศรีสหเทพ ถึงรัฐบาลกรุงเทพที่กล่าวไว้ว่าทางที่จัดโดยถือว่าเป็นพวกไทยพวกลาวต้องทำการที่ต่างกันเพราะถือว่าลาวเป็นชนเป็นคนชาติต่ำนั่นเอง การดูหมิ่นการเหยียดหยามการกดขี่และการเลือกปฏิบัติอันเนื่องมาจากทัศนคติที่มองคนไม่เท่ากันนี่เองครับที่ส่งผลให้ในยุคอาณานิคมหรือในช่วงก่อนยุครัชกาลที่ห้า เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวล้านนา แล้วก็ชาวสยาม หรือว่าชาวไทยเหนือกับชาวไทยใต้จนเป็นผลทำให้คนล้านนาเลิกนับถือตัวเองเป็นคนไทยครับผม ที่ ที่อย่างที่กล่าวมาไว้ข้างต้นว่านับถือเป็นคนไทยคนไทยร่วมกับชาวสยามและหันมาเรียกตัวเองว่าคนเมืองครับผม ทิ้งให้คำว่าไทยหมายถึงสยามแต่เพียงอย่างเดียวมาจนถึงปัจจุบัน หรือจะสรุปให้รวบรัดก็คือเนื่องจากที่ว่าโดนดูถูกว่าเป็นลาวก็เลยทิ้งคำว่าไทยและเปลี่ยนมาเป็นคำว่าคนเมืองแทนนั่นเองครับผม ด้วยสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้นั้น เราก็จะเห็นได้ว่า คนลาว กับคนล้านนาก็ถือได้ว่าเป็นคนละคนละพวกคนละกลุ่มกันนั่นเองครับผมในยุคปัจจุบันที่ยังมีการเคลมว่าคนล้านนาหรือว่าวัฒนธรรมตลอดจนอาณาจักรล้านนาโบราณเป็นยังเป็นลาวอยู่นั้น ส่วนตัวผมมองว่าเป็นมันเป็นการปลูกฝังแล้วก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ว่าจะ ผมก็ไม่ทราบด้วยว่าทางฝั่งสาธารณรัฐสปป.ลาวนั้นเขามีการศึกษาหรือว่าเขาปลูกฝังหรือว่าเขาให้ข้อมูลกับการศึกษามาเป็นยังไงเพราะว่า เมื่อผมได้ทำการถกเถียงแล้วก็แลกเปลี่ยนชุดความคิดที่ผมเจอมาซ้ำๆก็คือคนล้านนาหรือว่าอาณาจักรล้านนาเท่ากับลาวแล้วก็อ้างว่าราชวงศ์ลาวจก ก็คือราชวงศ์ต้นกำเนิดของล้านนาแล้วเขาก็จะเหมารวมว่า ล้านนาก็คือลาวไปทั้งหมดตลอดจน ลามไปถึงเรื่องพระแก้วมรกตหรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่นั่นเอง ซึ่งเมื่อเรา เอาข้อมูลเหล่านี้แล้วก็เอา ข้อเท็จจริงไปเถียงเขาก็ไม่ยอมรับละอยู่ท่าเดียวครับผม อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนทางนู้นแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลงลึกศึกษาแล้วก็เพื่อเอามาทำคลิปนั้นก็ได้เจอข้อมูลเหล่านี้ครับพอมาถึงตรงนี้แล้วนั้นและทุกคน แล้วก็ทุกท่านคิดเห็นยังไงกันครับผม ส่วนตัวผมมองว่าทำไม สิ่งที่คนในคนลาวหรือว่า คนที่พยายามจะดึง ล้านนาให้เป็นลาวได้ยุคปัจจุบันนั้น ก็เพราะมันเกิดลัทธิชาตินิยมในสปป.ลาวที่เขียนขึ้นมาต่อสู้กับลัทธิชาตินิยมในไทยครับผม โดยอ้างว่าคนไทยทั้งปวงนั้นเป็นลาวมาก่อน ทั้งที่ในพงศาวดารล้านช้างแต่ก็เขียนชัดเจนแล้วก็เขียนไว้เองว่าคนที่เป็นต้นสายของทางลาวจริงๆก็คือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยซะเองครับผม ดังนั้นแล้วถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆก็คือแทนที่ว่าคนล้านนาจะเป็นคนลาวกลับกลายเป็นว่าคนละคนลาวนั่นแหละครับที่ว่าอาจจะกลายเป็นคนล้านนาหรือว่าเป็นคนไทยซะเอง ทุกท่านคิดเห็นประการใดกันครับ ฝากคอมเมนต์ไปใต้คลิปแล้วก็มีแสดงความคิดเห็นกันได้ถ้ามีข้อเท็จจริงหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นเพียง ทัศนคติส่วนตัวตลอดจนข้อมูลที่ผมหามาได้จาก บรรดาตำนานหรือว่าบรรดา ข้อมูลจากนักวิชาการตลอดจนพงศาวดารอะไรต่างๆผมหามาได้เพียงเท่านี้ครับหากมีผู้ที่มีผู้รู้หรือว่า คนที่มีความรู้เชี่ยวชาญกว่าผมก็แนะนำกันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้มันจะยาวเกินไปครับคงคงจะมีเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ